โอเคตอนนี้ผมก็อยู่สองคนด้วยนะฮะ นี่คือ combo สำหรับอ่าแบบ เน้นบุกนะผมแต่ combo อยู่ฐานผมก็จะมาสอนอีกคลิปหนึ่งนะผมแต่คลิปหน้าผมจะทำแบบ combo ของ Supreme ไปก่อนอะไรละกันอะไรอย่างนี้นะทุกคน ขอฟาร์มก่อนนะเพื่อน อ่าโอเคผมเราแค่เซตเดิมเลยนะผมเราไม่ต้องแลกครบเซตก็ได้นะผมแค่นี้ก็ full ได้แล้วนะฮะเราต้องรีบบุกนั่นเองนะทุกคนอย่า ที เอ็น ที นะมัน นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำนะครับน้องๆ ที เอ็น ที ของแท้เลยว่ะ very good โอเคอันนี้คือแบบรีบนะครับผมเน้นรีบนะ ก็แลกบล็อกบล็อกแลกน้อยมาก เราเน้นรีบนะเว้ยน้องๆเราก็ทับช็อปเอา เอา ช็อปเอานะครับน้องๆเรา เอ้ยเอา อ๋อ โอเคกูมีประเด็นแล้วกูมีประเด็นแล้ว โอเคเมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยคำหยาบนะผมมันหัวร้อนไปนิดนึงนะทุกคนโอ้โหฟาร์มตั้งนานอะไรอย่างนี้นะน้องๆโอ้ย ทำไมเขาต้องเล่นกันแบบนี้ด้วยวะผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะฮะ กะจะมารีวิวอะไรดีๆซะหน่อยนะทุกคนสังคมเกมมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อ๋อยุคสมัยเปลี่ยนไปอะไรอย่างงี้นะผมวันพีซก็มานะฮะเอาไม่ใช่อุ้ยอุ้ยตกใจ ติดไฟเลย อะไรนะผมก็รีบเล่นดีกว่า โอ้ยติดไฟติดไฟ โอเคนะคนเราก็รีบเล่นเลยนะเราก็ใช้เซตเดิมอะไรอย่างนี้เลย นี่ผมจะไม่ตัดอะไรยังมากนะฮะนี่เออก็ฝากคนตัดด้วยนะผมเมื่อกี้ไม่ต้องตัดออกนะครับผมตรงนี้ก็ไม่ต้องตัดออกเลยนะผมฟังผมไว้เลยอะไรอะไรแจ้งเตือนวะ ตีกูเกลียด skin อเล็กแล้ววันนี้เนี่ยอืมเกลียดอเล็กแล้ววันเนี้ยเอ้า เย้ยกูตกก็เดิน กูตกกันเกิน กูไม่ไหวเลยไม่ไหวกับพวกนี้เลย ไม่ไหวเลยน้องๆไม่ไหวเลย ไม่ต้องคิดว่าแก้วมากหรอกก็อเล็กแต่กูเกลียดมันเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมาเอา มาเอามาเอามาดิมาดิมาดิ ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ทำอะไรก็ทำอะไรไว้ไอ้ไอ้มาดิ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 อุ้ยอุ้ย มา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 ให้หมดมาให้หมดบอกนี้มาให้หมดมาให้หมดจังหวะนี้ มามาให้หมดมาดิมาให้หมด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 ผมพูดเลยว่ามาให้หมด เริ่มเกลียดละอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย จะหลบผมหมอ อะไรอะไรอะไรเก็บหมดคำน่องน่อง หัวร้อนก็อย่างนี้แหละครับทุกคนนี่ไอ้นี่มีการกลับไปกดย่อด้วยเลยเนี่ย ก็โอเคนะคนตอนนี้ก็เริ่มการมานะผมอยู่แบบแบสเทิร์นนั่นเองนะผมตอนแรกก็อยู่กับ Rainbow Supreme ด้วยนั่นเองนะทุกคนผมก็จะเล่นเซตเดิม ตามเดิมเลยนะกูเกลียดการขุดตกที่สุดในจักรวาลโลก มาเด้เด้มาเด้เด้ ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ ตีไม่ได้แล้ว ฝากคนตัดต่อตัดเป็นไฮไลท์ด้วยนะครับน้องๆ มันมาแล้วเรนโบว์ ว้าว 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 ว้าวว้าวเอ้ยทำไมตีแรงโอ้ การเราแพ้นั่นเองนะผม Dark Supreme แพ้ทุกยศอะไรอย่างเงี้ย บอกว่า Dark Supreme โดนตบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนโอ้ย เออมันชื่อว่า T E N อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แหละ ลืมลืมลืม เฮ้ยมัน skin หน่วยสำรวจมันจะวางตัดหน้ากันทำไมเนี่ยเฮ้ยโหลโหลเกือบตกเลยน้องๆ เอามาดิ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 มาดิมาดิ มาแล้วมาแล้วเอาเอามันมาแล้วเอามันตีกูตกคนเดียวเลยฮัลโหล เฮ้ยนี่มันยศสูงมันเจอยศสูงเจอเอ้ยโอ้โห มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มันจะปั๊มคิวเว้ย คนคนนี้ปั๊มคิวนะครับทุกคนคนนี้ปั๊มคิวไม่ไหวละดาบมันกี่บาทวะดาบห้าร้อยกูไม่ไหวละมาดิ มาดิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนโอ้ยโอ้ย โอ้โห สารรับชอบ โอเคนะคน คือคลิปนี้ ผมก็ชนะประมาณ ตาเดียวหรือเปล่าตาสองตานี่แหละครับทุกคนโอเคแล้วก็มีธนูปักอยู่หน้าเราด้วยนะโอเคนะคนนี้ก็ทำให้เราเห็นเลยทุกคนว่ายศสูงไม่จำเป็นต้องเออไม่ไม่สามารถแบบเออไม่ใช่ยศสูงไม่จำเป็นต้องชนะทุกตานะทุกคน แล้วทำไม skin เป็นอย่างนี้วะเนี่ย เออช่างมันเถอะนะทุกคนคือยศสูงไม่ไม่สามารถชนะได้ทุกตาอยู่แล้วนะทุกคนถ้าเราไม่ตั้งใจเล่นเหมือนที่ผมได้ทำแบบเมื่อกี้นะผมเมื่อกี้เราตั้งใจสุดแล้วนะผมคือเขาโหดโหดเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน โอเคทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม คลิปนี้สอนให้รู้ว่านะฮะ ยศสูงไม่จำเป็นต้องแบบไม่สก็ยังแพ้แบบยศต่ำๆได้นะครับทุกคนโอเค ยังไม่ได้ต่ำๆได้ทุกคนดังสปีดมันตกโอเคแล้วผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ